เราได้อีโมใหม่มานะครับผม Gameloop เวอร์ชันใหม่ ที่จะทำให้การเล่นเกมของคุณในปี 2021 โคตรลื่นมาก ก่อนอื่นนะครับ เข้ามาในลิงก์นี้เว็บ gameloop.mobi นะครับ เดี๋ยวจะเอาลิงก์ทิ้งไว้ในล่างคลิปให้ วิธีโหลดก็คือกดเข้ามา ตัวนี้นะครับ ก็เลือกเป็น English Global ตัวนี้ มันก็จะนับถอยหลัง พอนับถอยหลังเสร็จ เราก็สามารถดาวน์โหลดได้ พอโหลดเสร็จนะครับ ก็ทำการติดตั้งลงแบบปกติเลย ติดตั้งลงปกติก็จะได้ Gameloop ตัวนี้มานะครับ ขั้นตอนการตั้งค่า ถ้าใครใช้การ์ดจอ NVIDIA นะ ให้คลิกขวา ไปที่ NVIDIA Control Panel ขึ้นมาอย่างนี้แล้ว ให้กดไปอันแรกนะครับ Adjust Image Setting with Preview ตรงนี้ มันก็จะมาอย่างนี้ ให้เราเลือกเป็น ติ๊กเป็น Performance อะ บางคนมันจะอยู่ Quality นี้ ภาพมันจะสวยสมมติ แต่ว่าเกมคุณมันจะแหลกนะบางที ถ้าใครการ์ดจอไม่แรง ให้ติ๊กไว้เป็น Performance นะครับ แล้วกด Apply โอเค เสร็จแล้ว เข้าไปใน Gameloop แบบ ถ้าใครเป็นการ์ดจอค่าย AMD นะ อันนี้ก็ลองตั้งดูแล้วกัน แต่ NVIDIA คือตั้งแบบนี้แล้วเกมลื่นขึ้นมากครับ มาตรงที่ 3 จุดข้างบนนี้ ไปที่ตั้งค่า โอเค ตรงระบบนะครับ ให้ติ๊กตรงOpenLG Plus ตรงนี้นะครับ ติ๊กตรงนี้ แล้วก็ให้ตั้งค่าตามนี้เลย ตรงความละเอียดตรงนี้ติ๊กตั้งเป็นปิดนะครับ หน่วยความจำแนะนำเป็นอัตโนมัติไปเลย CPU ก็อัตโนมัตินะ ส่วนความละเอียดหน้าจอแล้วแต่ของจอขนาดของใครของมันเนาะ DPI 160 นะครับ เกมก็ตั้งเป็นบอกเป็น Full HD การแสดงผลตั้งเป็นอัตโนมัติครับ บันทึกยืนยัน กาออก แล้วทำการคลิกตรงนี้คลิกขวาออกจากโปรแกรมครับ เพื่อให้มัน refresh ใหม่ แล้วก็เปิดขึ้นมา ในหน้านี้ผมจะแสดงให้ดูว่า เกมที่ ตั้งแบบนี้กับไม่ตั้งแบบนี้มันจะต่างกันยังไง จากอันแรกนะ อันนี้ตั้งเป็น performance เราจะตั้งกลับไปเป็น quality ก่อนนะครับ การ์ดจอใช้ GTX เดี๋ยวตรงนี้ GTX 650 1 จิกนะครับ เป็นตัวแบบธรรมดาธรรมดาเลย NVIDIA GTX 650ความจุ Dedicate แค่1 จิก มาตั้งอันนี้เป็น Quality กด Apply อันนี้คือจะลองให้ดูนะ อันนี้เกม Call of Duty ครับ เช็ค FPS จาก ผมใช้ MSI Afterburner ย่อลง มาดูการตั้งค่า Setting เสียงและกราฟิก นะ จะแนะนำให้ตั้งแบบนี้นะครับผม ปรับตัวนี้เป็น low ไปเลย แล้วก็ปรับ FPS เนี่ย frame rate ปรับเป็น max นะครับ ความกว้างมุมมองนะ ปรับเป็นเปิด ถ้าคอมใครไม่แรงนะ ถ้าคอมใครแรง ปรับแรงเป็น high ไปเลยครับ ปรับ very high ไปเลย เปิดทุกอย่างนะ เปิดหมดยกเว้นไอ้สตอผิวน้ำนี่ไม่ต้องเปิดละ แล้วก็กดย้อนกลับไป เลื่อนปื๊ด ไปลองดูในเกมกันนะ FPS ก็วิ่งอยู่ที่ 60 นะครับ 61 60 50 ประมาณนี้ อันนี้คือปรับสุดหมดเลย กระตุกครับ FPS ไม่นิ่ง ได้เยอะแต่ไม่นิ่งเลย โอเค ทีนี้เอาใหม่ ปรับเป็น best performance ดูว่า FPS จะนิ่งขึ้นไหมฮะ อ๋อไม่ใช่ตัวนี้ ปรับลงมาฮะ เป็น performance ไปเลย ลื่นฮะ ลื่นขึ้น ดูจากตรงนี้ก็ลื่นแล้ว มันเลื่อนมันเลื่อน ชัดด้วยลื่นด้วย เอาไปอิน รุมมาตุ้มกันมาเลยทีเดียวเชียว มันรื่นสะใจ
ก็ไปลองใช้กันดูนะครับผม อีโมตัวใหม่นี้ ลื่นจริง ประทง
ไง เอ้ยเนาะ